When I reached the bus stop. The last bus. Oop. Already left. A. Had. B. Had to. C. Has. D. Have.
อธิบายได้ว่า โจทย์ต้องการคำจากตัวเลือกที่เติมในช่องว่างของประโยค เพื่อให้ได้ความหมายที่สอดคล้องสมบูรณ์ โดยที่โจทย์มีความหมายว่า
When I reached the bus stop. The last bus. Oop. Already left.
ตอนที่ฉันไปถึงป้ายรถนั้น รถประจำทางคันสุดท้าย อุ๊บ ออกไปแล้ว ลักษณะของโจทย์เป็นการใช้ประโยค ที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในอดีตสองเหตุการณ์ โดยที่ประโยคแรก เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลัง ตอนที่ฉันไปถึงป้ายรถนั้น ซึ่งจะใช้กริยาช่องที่สองจากโจทย์คือคำว่า
Reached.
แสดงอดีตปกติ หรือ
Past simple tense.
ในส่วนของประโยคที่สองเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนอีกเหตุการณ์ในอดีต รถประจำทางคันสุดท้ายออกไปแล้ว ซึ่งจะใช้กริยาช่วย
Had.
บวกกริยาช่องที่สามแสดงอดีตสมบูรณ์ หรือ
Past perfect tense.
ดังนั้นจากการใช้ดังกล่าวคำตอบที่เติมแล้วได้สอดคล้องกับการใช้กริยาของโจทย์ คือข้อ A
Had.